สวัสดีครับสถานการณ์ดูเหมือนจะวุ่นวายหลังจากที่อิหร่านเนี่ยแสดงแสนยานุภาพโจมตีอะไรก็ไม่รู้ทั้งในอิรักซีเรียและก็ปากีสถานอิหร่านอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของประเทศแน่นอนว่ามันเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของเพื่อนบ้านคิดจะทำอะไรก็ทำมันก็ไม่เหมาะสมนี่อยู่แล้วถามว่าอิหร่านได้คิดไหมก่อนทำแอดมินคิดว่าอิหร่านนี่คิดแต่ว่าคิดน้อยอิหร่านคงคิดว่าเพื่อนเนี่ยจะไม่ถือสาเพราะว่าอิหร่านแค่อยากแสดงให้ตะวันตกนี่รู้ว่าอิหร่านก็ทำได้นะครับอิหร่านแค่อยากแสดงให้บรรดาลูกน้องฮามาสฮิซบอลเลาะห์แล้วก็ฮูตีดูว่าอิหร่านเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเพราะว่าอิหร่านไม่สามารถเข้าไปช่วยลูกน้องแบบตรงๆได้จึงฟาดงวงฟาดงาอยู่รอบนอกนะครับ แต่บังเอิญว่าปากีสถานเนี่ยไม่อินด้วยจัดการตอบโต้ได้ขีปนาวุธเข้าไปในเขตของอิหร่านแต่ว่าไม่ได้โจมตีอิหร่านนี้แบบตรงๆไปโจมตีกลุ่มกองกำลังที่ต่อต้านปากีสถานที่เข้าไปอาศัยอยู่ในอิหร่านนะครับหนามยอกเอาหนามบ่งรอดูว่าอิหร่านเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรปรากฏว่าอิหร่านนี่ก็ไม่พอใจคงรู้ความรู้สึกของปากีสถานที่ถูกโจมตีปากีสถานใช้โดรนในการโจมตีซึ่งแน่นอนว่าอิหร่านเนี่ยพูดไม่ออกเพราะว่าเป็นคนทำเขาก่อนรายละเอียดของการโจมตีแอดมินจะไม่พูดถึงเพราะว่าเป็นเพียงการตอบโต้เบื้องต้นไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนี่มากมายเป็นการแสดงออกของปากีสถานว่าไม่ยอมแม้จะมีการฮึดฮัดเรียกทูตกลับเรียกทูตชี้แจงบ้างแต่ว่าแอดมินคิดว่าอิหร่านกับปากีสถานเนี่ยจะเจรจายอมความกันได้ไม่ถึงขั้นโต้ตอบรุนแรงเอาจริงปากีสถานเนี่ยแข็งแกร่งกว่าอิหร่านเยอะวัดกันอิหร่านนี่สู้ไม่ได้แต่อาจจะมีการฮึดฮัดรักษาทรงบ้างของอิหร่านสุดท้ายจีนจะมาช่วยเจรจาเพราะว่าความเสียหายของทั้งสองประเทศเนี่ยถือว่าไม่เยอะยังพอคุยกันได้นะครับคงไม่มีใครอยากเข้าสู่สงครามโดยเฉพาะกับอิหร่านซึ่งถือว่ายังไม่พร้อมสำหรับสงครามใหญ่ช่วงนี้แขกคงจะพยายามไม่รบกันเองคงมีการพูดคุยตบหัวและลูบหลังกันไปยึกยักกันบ้างเป็นธรรมดารักษาทรงอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกาก็โจมตีกลุ่มฮูตีเป็นรอบที่ห้าซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามคาดต้องโจมตีนี่แบบต่อเนื่องก็เพื่อทำลายความสามารถของกลุ่มฮูตีทุบไปเรื่อยฮูตีก็ต้องดิ้นรนต่อไปเพราะว่าออกตัวนี้ไปแล้วสหรัฐอเมริกาเองก็ต้องรักษาระดับของสงครามนะครับโจมตีใหญ่เกินไปก็ไม่ได้มันมีข้อจำกัดตอนนี้สหรัฐอเมริกาใช้วิธีโจมตีด้วยขีปนาวุธจากเรือซึ่งก็มีการกำหนดจุดโจมตีนี้อย่างแม่นยำมันง่ายกว่าใช้ซูเปอร์โฮเน็ตเข้าไปโจมตีรูปแบบการโจมตีก็คงเป็นไปในลักษณะนี้ต่อไปมีการคาดการณ์ว่าฮูตีเนี่ยจะเบาลงไปใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับตอนนี้ก็ดักจัดการฮูตีไปแบบนี้เพราะว่าการเคลื่อนไหวอยู่ในสายตานี่อยู่แล้วกองเชียร์ฮูตีก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยคงทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้แล้ว ส่วนทางอิสราเอลก็ยังโจมตีกาซาใต้ในเมืองข่านยูนิสนี่ต่อไป มีการตัดระบบสื่อสารเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้ว ยอดผู้เสียชีวิตในกาซาตอนนี้เป็น สองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ ราย บาดเจ็บ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ราย ตอนนี้อิสราเอลไม่ยอมหยุดโจมตีกาซา การเจรจาใดๆนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่าอิสราเอลก็ยังคงยืนยันในเป้าหมายเดิม ก็คือกวาดล้างฮามาสนี่ต่อไป ตอนนี้อิสราเอลนี่บอกว่าสามารถจัดการฮามาสได้แล้ว สองในสาม ทำลายฮามาสนี่ไปแล้ว สิบหกถึงสิบเจ็ด หน่วยนะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน่วย ข้อมูลมันก็ตรงกันข้ามกับฝ่ายฮามาสที่บอกว่าสามารถจัดการอิสราเอลได้ จนอิสราเอลต้องล่าถอย อันนี้ผู้ชมก็ต้องพิจารณาเอาเองนะครับว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้สงครามกาซาแล้วก็เรื่องราวในตะวันออกกลางก็เริ่มชัดเจนขึ้นว่าแนวโน้มนี้จะเป็นอย่างไร การติดตามข่าวต้องใช้วิจารณญาณ จะขวัญอ่อนเกินไปก็ไม่ได้ ไม่งั้นเราเนี่ยจะวนอยู่กับสงครามภูมิภาคสงครามโลก ไม่ต้องเป็นอันทำอะไรนะครับ ทั้งสงครามกาซาแล้วก็สงครามยูเครนเนี่ยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วพวกเผด็จการก็ไม่เท่าไหร่ ราคาคุยนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ